ครับรีวิว app Line Pop นะครับ เล่นยังไงให้ได้คะแนนเยอะโดยไม่ต้อง jailbreak ครับ อันนี้นะครับสามารถเลือกได้ แล้วก็อาจจะซื้อนิดหน่อยนะครับ อันนี้ซื้อเพราะว่าจะได้เป็นการสะดวกนะครับ จริงๆไม่ต้องซื้อก็ได้ครับ นะครับเล่นสบายๆชิวๆเหมือนเล่นมั่วนะครับ แต่จริงๆมีหลักการครับ เนี่ยครับการเล่นมั่วเนี่ยนะครับ จริงๆต้องไม่ใช่มั่วสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ต้องมั่วตาไวครับ มั่วตาไวให้ได้ระยะทางนะครับ และได้เป็นแสนนะครับ ครับและนี่คือหลักการเล่นนะครับ Line นะครับ Line Pop ให้ได้คะแนนเยอะนะครับ อย่างคราวนี้เล่นได้ 330,000 เลยนะครับ ภายใน 1 นาทีเนี่ยก็ต้องมือเร็วไว้ก่อนครับ ไม่ใช่ว่าเล่นตาม step นะครับ ต้องเล่นมั่วๆเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเล่นมั่วมันก็ไม่หักคะแนนเรานะครับ ฉะนั้นวิธีนี้แหละครับใช้ได้ครับ วันนี้สวัสดีครับ